เพื่อนๆทุกคนมีความอดทนได้มากน้อยแค่ไหนกันครับ และนี่คือเรื่องราวของความเจ็บปวด ความทุกข์ทน ความทรมาน ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่านี่เป็นอีกหนึ่งคดี ที่น่าเศร้ามากๆครับ เมื่อชายสองคนถูกพบเป็นศพในบ้านของเขาเอง และโชคดีมากๆครับ ที่ยังมีผู้รอดชีวิตเหลือรอดเพียงหนึ่งเดียว และผู้รอดชีวิตคนนั้นเป็นเด็กอายุเพียงแค่ 8 ขวบเท่านั้นครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในคดีลับเสกเล่าครับ เรื่องราวนี้ครับได้เริ่มต้นที่เมืองเซนต์จอห์น รัฐแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยผมเนี่ยจะขอย้อนเวลากลับไปเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 2008 ในวันนั้นมีการรายงานว่ามีผู้ชายถูกยิงเสียชีวิต 2 ศพ ที่บ้านของเขาเองครับ คนแรกมีชื่อว่าวินเซนต์โรเมโร อายุ 29 ปีครับ วินเซนต์คนนี้นะครับเป็นเจ้าของบ้าน ส่วนอีกคนหนึ่งที่ถูกยิงเสียชีวิตเหมือนกันเนี่ยเป็นเพื่อนของวินเซนต์ครับ ก็คือเป็นเพื่อนของเจ้าของบ้านนั่นแหละครับ แต่ว่าเขาเนี่ยอาศัยอยู่บ้านหลังเดียวกันกับวินเซนต์ ชายคนที่สองเนี่ยเขามีชื่อว่าทิโมธีโรแมนครับ อายุ 39 ปี ก็คือแก่กว่าวินเซนต์เนี่ย 10 ปีเลยครับ ทั้งสองคนที่ถูกพบเป็นศพเนี่ยมีรอยแผลจากปืนไรเฟิล.22 ครับ โดยวินเซนต์คนที่เป็นเจ้าของบ้าน เขาเนี่ยถูกพบศพอยู่บริเวณหน้าห้องโถงชั้นบนนะครับ แถวแถวหน้าห้องนอนตัวเอง โดยเขาเนี่ยถูกพบว่าถูกยิงทั้งหมด 4 นัดเลยนะครับ ซึ่งเขาโดนยิงบริเวณศีรษะและก็หน้าอกนะครับ ซึ่งเป็นจุดสำคัญมากๆ ดังนั้นโดนยิงแบบนี้เสียชีวิตคาที่แน่นอนครับ ส่วนศพของนายทิโมธีนะครับ คนนี้ไม่ได้พบศพในบริเวณเดียวกัน ศพของเขาจะอยู่บริเวณประตูหน้าบ้านนะครับ โดยพบว่าถูกยิงไปมากกว่า 6 นัดครับ ด้วยอาวุธเดียวกัน และจากจุดที่ยิงเนี่ยเรียกได้ว่าคนร้ายเนี่ยแม่นมากๆครับ โดนบริเวณศีรษะและก็หน้าอกเช่นเดียวกับนายวินเซนต์เลยครับ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง เขาก็ได้ตรวจสอบบริเวณบ้าน แต่เขาเนี่ยไม่พบรอยงัดแงะเลยครับ พวกข้าวของหรือว่าทรัพย์สินมีค่านะครับ ก็ยังอยู่ดีในบ้าน และก็ไม่มีการรื้อค้นหรือว่าการทำลายใด ๆ เลย แม้แต่ร่องรอยของการต่อสู้นะครับ ก็ยังไม่มี เพื่อนๆคิดว่าตรงนี้มันแปลกๆไหมครับ ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าโจรเข้าบ้านเราใช่ไหมครับ มันก็ต้องมีการแบบยื้อยุดฉุดกุดฉุดกระชากแล้วก็ต่อสู้กับโจร แต่ปรากฏว่าร่องรอยของการต่อสู้หรือว่าการป้องกันตัวนะครับ ไม่พบภายในบ้านเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ดังนั้นเนี่ยตำรวจเขาก็เลยตั้งสมมติฐานขึ้นมานะครับว่าคนร้ายเนี่ยต้องเป็นคนที่รู้จักกับคนในบ้านนี้เป็นอย่างดีครับ เอาจริงๆในเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ที่มีการพบศพของนายวินเซนต์และก็นายทิโมธีเนี่ยภายในบ้านเนี่ยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม ว่ายังมีน้องหนูน้อยอายุ 8 ขวบอยู่ภายในบ้านด้วยครับ และน้องหนูน้อยคนนี้เนี่ยเขามีชื่อว่าคริสเตียนโรเมโรครับ เพื่อนๆคุ้นๆนามสกุลไหมครับ คริสเตียนโรเมโร เขาก็คือลูกชายของวินเซนต์คนที่เป็นเจ้าของบ้านนั่นแหละครับ โดยน้องคริสเตียนเนี่ยไม่ได้รับอันตรายใด ๆ เลยครับ เพราะว่าในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ยิงกันเนี่ยปรากฏว่าน้องคริสเตียนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านพอดีครับ ตอนที่เจ้าหน้าที่นะครับเข้ามาตรวจสอบพื้นที่เนี่ยเขาก็เห็นว่าน้องคริสเตียนเนี่ยนั่งร้องไห้อยู่ข้างๆศพของคุณวินเซนต์ครับ โดยเมื่อเจ้าหน้าที่เห็นว่าน้องเขาเนี่ยนั่งร้องไห้อยู่ข้างๆศพพ่อแล้วเนี่ย และเป็นผู้เหลือรอดชีวิตเพียงแค่หนึ่งเดียว เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบเข้าไปสวมกอดน้องเขาเลยครับ แล้วน้องคริสเตียนเนี่ยก็ไม่ได้พูดคำอื่นเลยครับ เขาร้องไห้และเขาก็พูดคำว่า พ่อของผมตายแล้ว พ่อของผมตายแล้ว พ่อของผมตายแล้วครับ พูดซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ เหมือนคนเสียสติเลยก็ว่าได้ครับ คริสเตียนเนี่ยได้เล่าให้ตำรวจฟังว่า เขาเนี่ยเพิ่งเลิกเรียนเมื่อถึงบ้านแล้วเนี่ย คริสเตียนเขาก็ได้ออกไปเดินเล่นข้างนอก เดินเล่นข้างนอกเพื่อรอพบเจอกับใครคนหนึ่งครับ คนคนนั้นมีชื่อว่าอีลีนบูมฟิลครับ ซึ่งอีลีนคนนี้คือใครรู้ไหมครับ อีลีนก็คือคุณแม่ของน้องคริสเตียนนั่นเองครับ แล้วการที่เขาออกไปเดินเล่นนอกบ้าน เพื่อรอพบกับคุณแม่ นี่แหละครับ มันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขา รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์เพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยอาจจะงงนะครับเดี๋ยวผมจะขอสรุปความสัมพันธ์ในบ้านหลังนี้ให้ฟังคร่าวๆนะครับ โดยขอเริ่มจากคริสเตียนโรเมโรลูกชายวัย 8 ขวบ คุณพ่อของเขาเนี่ยก็คือวินเซนต์โรเมโรเจ้าของบ้านที่ถูกยิงเสียชีวิต ส่วนคุณแม่ก็คืออีดีนบูมฟิลคนที่น้องออกไปเดินรอนั่นเองครับ คือต้องบอกว่า 2 คนนี้เป็นพ่อกับแม่ของน้องใช่ไหม แต่ปรากฏว่าตอนที่น้องอายุได้ 2 ขวบ วินเซนต์กับอีดีนเนี่ยเขาได้หย่าร้างกันครับ แล้วสิทธิ์ในการเลี้ยงดูน้องคริสเตียนเนี่ยก็อยู่ที่คุณพ่อวินเซนต์ครับ ส่วนคุณแม่ที่เขาไม่ได้รับสิทธิ์ในการเลี้ยงดูน้องเนี่ย เขาก็จะมีเวลามาหาน้องได้แค่ช่วงที่น้องเลิกเรียนนะครับ ส่วนคุณพ่อที่ได้รับสิทธิ์ในการเลี้ยงดูน้องเนี่ยเขาอยู่บ้านกับน้องสองคนเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเหงา เขาก็เลยไปชวนเพื่อนสนิทครับ เพื่อนสนิทของเขาก็คือนายทิโมธีผู้เสียชีวิตที่ถูกยิงอีกหนึ่งศพในบ้านนั่นเองครับ และนั่นก็คือเป็นที่มาของสมาชิกภายในบ้าน 3 คน วินเซนต์ผู้เป็นพ่อ คริสเตียนผู้ที่เป็นลูก และทิโมธีที่เป็นเพื่อนของวินเซนต์ครับ และหลังนี้นี่เองครับที่ได้มีการเกิดเหตุ มีผู้เสียชีวิตที่ถูกยิงไป 2 ศพครับ ความสัมพันธ์ในบ้านก็ประมาณนี้ครับ กลับมาที่การสืบสวนในคดีนี้บ้างครับตำรวจเนี่ยเขาก็ได้ทำการเรียกญาติสนิทหรือว่าคนรู้จักของผู้ตายเนี่ยนะครับมาสืบสวน แล้วก็ถามเชิงประมาณว่า 2 คนนี้เนี่ยมีอริหรือว่ามีศัตรูที่ไหนหรือเปล่าครับ แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ได้สืบสวนหรือว่าสอบถามกับเพื่อนๆของผู้ตาย เนี่ยนะครับ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่า ทั้งวินเซนต์และทิโมธีเนี่ยเขาเป็นคนที่นิสัยค่อนข้างดีมากๆครับ และก็ ไม่มีศัตรูเลยแม้แต่คนเดียวครับ ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่ตำรวจเนี่ยเขาไปสอบปากคำ ญาติผู้ตายมาก็แล้ว เพื่อนผู้ตายมาก็แล้ว เขาก็ไม่ได้เบาะแสอะไรที่นำไปซึ่งคนร้ายเลยครับ ดังนั้นเนี่ยตำรวจเขาก็เลยตัดสินใจ เชิญพยานอีกหนึ่งคนมาครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าพยานคนนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์ต่อรูปคดีมากที่สุดแล้วครับ พยานคนนั้นก็คือคริสเตียนโรเมโรครับ อายุ 8 ขวบ ซึ่งเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตครับ และด้วยความที่น้องอายุเพียงแค่ 8 ขวบครับ และน้องเนี่ยก็เพิ่งเสียคุณพ่อของเขาไป ในวันที่ตำรวจเรียกน้องเข้ามาสอบปากคำเนี่ยตำรวจได้เชิญนักจิตวิทยามาร่วมปฏิบัติการด้วยครับ นั่นก็เพื่อสิ่งที่ตำรวจต้องการเนี่ยเขาต้องการให้น้องเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายมากที่สุดครับ ไม่เครียดหรือว่ารู้สึกแย่จนเกินไปครับ คริสเตียนเขาก็เล่าเรื่องราวในเหตุการณ์วันนั้นให้ตำรวจฟังว่า น้องเขาก็ไม่ได้ทำอะไรครับ เดินวนเดินเล่นอยู่ที่บ้าน ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่น้องเขาทำประจำ สิ่งที่น้องเขาทำบ่อยๆ เพื่อที่รอระหว่างเจอคุณแม่ครับ แต่น้องคริสเตียนเนี่ยเขาก็ได้บอกว่า วันนั้นเนี่ยตอนที่คุณแม่อีลินเนี่ยยังไม่มาเนี่ยเขาเหลือบไปเห็นรถสีขาวคันหนึ่งครับ ซึ่งรถคันสีขาวคันนี้เนี่ยน้องบอกว่าน้องเขาเนี่ยไม่คุ้นเลยครับ แล้วอยู่ๆเนี่ยรถคันสีขาวก็มาจอดอยู่ที่หน้าบ้านของเขา ตอนนั้นเนี่ยน้องคริสเตียนเขาก็เลยคิดว่าอ๋ออาจจะเป็นแขกหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนของพ่อเขา น้องคริสเตียนเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจครับ เขาก็ปล่อยให้รถคันสีขาวคันนั้นเนี่ยจอดอยู่หน้าบ้านเขาต่อไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยรถคันสีขาวก็ยังจอดอยู่หน้าบ้านเขาไม่ไปไหนสักทีครับ แต่น้องคริสเตียนเนี่ยเขาก็ปล่อยผ่านครับ เขาไม่ได้เข้าไปดู และเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านไปสักพักครับ ปรากฏว่ารถสีขาวคันนี้เนี่ยก็ได้ขับออกไป ตอนนั้นเนี่ยน้องคริสเตียนก็เลย ตัดสินใจครับว่าอ่ะเพื่อนพ่อกลับไปแล้ว น้องเขาก็เลยเดินกลับเข้าไปในบ้าน และทันทีที่เขากลับเข้ามาในบ้านของตัวเองครับ และสิ่งที่เขาเห็น ก็ทำให้เขาตกใจสุดขีด เพราะว่าเพื่อนของคุณพ่อคุณทิโมธีเนี่ย นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ตรงหน้าประตูหน้าบ้านครับ ตอนนั้นเนี่ยคริสเตียนตกใจหนักมากครับ และได้คิดในใจว่าคนที่เขาเป็นห่วงและอยากเจอมากที่สุดในตอนนั้นก็คือคุณพ่อ คริสเตียนรีบวิ่งขึ้นไปในบ้านเลยครับ เพื่อค้นหาพ่อของตัวเอง ก่อนที่จะไปเจอวินเซนต์ นอนจมกองเลือดอยู่ในสภาพเดียวกัน อยู่ที่ชั้น2ของบ้านครับ คริสเตียนเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาตกใจมากครับ แล้วก็หัวใจของเขาเนี่ยแตกสลายครับ เขานอนลงตรงข้างร่างของคุณพ่อ แล้วก็ร้องไห้หนักมากครับ หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ตอนนั้นเนี่ยน้องคริสเตียนก็เริ่มได้สติกลับมาแล้ว เขาก็เลยรีบวิ่งไปยังบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงครับ เพื่อให้เขาเนี่ยทำการช่วยเหลือครับ ให้เพื่อนบ้านเนี่ยรีบโทรแจ้งนายวันวันเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับเข้ามาจัดการแล้วก็ดำเนินการเรื่องอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อตอนต้นเรื่องครับ หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจเขาก็ได้ถามน้องต่อครับ เพื่อที่จะได้ข้อมูลที่มากขึ้น ตำรวจเนี่ยเขาก็ได้ถามต่อครับ ว่าน้องคริสเตียนเนี่ยคิดว่ามีคนที่จะจ้องทำร้ายคุณพ่อและก็คุณทิโมธีบ้างไหม น้องคริสเตียนเขาตอบมาว่า เอาจริงๆ ผมคิดว่ามีคนคนหนึ่งครับ แต่น้องคริสเตียนเรียกคนนั้นว่า คนเลวครับ น้องคริสเตียนเนี่ยเขาก็ได้บรรยายให้คุณตำรวจฟังครับว่า ในละแวกนี้มันจะมีคนคนหนึ่งครับที่อาศัยอยู่บริเวณริมถนน คนเลวคนนี้เนี่ยชอบเดินไปเดินมาสูบบุหรี่ แล้วก็ขับรถสีน้ำเงินครับ นี่คือข้อมูลหรือว่าเบาะแสที่น้องคริสเตียนมอบให้กับตำรวจครับ ตำรวจเขาก็ถามต่ออีกครับว่า ในวันนั้นที่น้องเนี่ยเดินเล่นอยู่บริเวณบ้านเนี่ย น้องได้ยินเสียงปืน หรือว่าเสียงปั้งอะไรแบบนี้บ้างไหมคริสเตียนก็ตอบมาว่า ผมก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ อย่างไรก็ตามครับ หลังจากที่ตำรวจเนี่ยได้พูดคุยกับน้อง ตำรวจเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าน้องคริสเตียนเนี่ยพูดความจริงออกมาไม่หมดครับ ตำรวจเนี่ยเขาสงสัยว่าน้องคริสเตียนเนี่ยมีสิ่ง ที่กำลังปกปิดอยู่ครับ แต่ในอีกแง่หนึ่งเนี่ยตำรวจเขาก็เข้าใจได้ครับว่าน้องเนี่ยเพิ่งอายุแค่ 8 ขวบ น้องเขาอาจจะกำลังประหม่าอยู่ก็ได้ น้องเขาอาจจะตอบอะไรที่ผิดพลาดออกมาก็ได้ เพราะว่าน้องเนี่ยเขายังเด็กอยู่ อย่างไรก็ตามครับตำรวจเนี่ยเขาก็ได้ถามไปเรื่อยๆครับ ถามไปเรื่อยๆ เผื่อว่าน้องเนี่ยเขาอาจจะนึกอะไรบางอย่างออกในเหตุการณ์ในวันนั้น จนกระทั่งมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ตำรวจเขาก็เล่ากระบวนการทำงานให้กับน้องคริสเตียนฟัง เล่าว่าเนี่ยตำรวจสามารถตรวจสอบผงดินปืนที่ติดอยู่หลังมือของผู้ยิงปืนได้ครับ จู่ๆทันใดนั้นน้องคริสเตียนก็ตกใจครับ แล้วก็พูดขึ้นมาเองเลยครับว่า ผมเนี่ยก็อาจจะมีผงดินปืนติดอยู่ที่มือได้เหมือนกันนะ ตำรวจพอได้ยินแบบนั้นเขาก็งงสิครับ เพราะว่าเขาก็แค่อธิบายกระบวนการทำงานให้เด็กฟัง แต่อยู่ๆเนี่ยน้องเขาก็ตกใจแล้วก็เผลอพูดออกมาเองครับว่าผมเนี่ยก็อาจจะมีผงดินปืนติดอยู่ที่มือได้เหมือนกัน ถึงตรงนี้ตำรวจเขาก็ได้รู้สึกแปลกๆกับน้องแล้วครับ นอกจากนี้นะครับน้องคริสเตียนยังพยายามจะอธิบายให้ฟังว่าสาเหตุที่ผงดินปืนมันติดที่มือเขาได้เนี่ยเป็นเพราะอะไร เนี่ยผมอยู่ในที่เกิดเหตุ ผมเปิดประตูเข้ามา มันอาจจะมีผงดินปืนติดอยู่ที่มือของผมก็ได้ ตำรวจเนี่ยเขาก็เลยมองว่า อาการที่น้องกำลังเป็นอยู่ตอนนี้ คืออาการวิตกกังวลครับ ตำรวจเนี่ยเขาก็เริ่มสังหรณ์ใจถึงอะไรบางอย่างแล้วครับ จากคนที่ตำรวจมองว่าเด็กอายุ 8 ขวบที่เพิ่งเสียคุณพ่อไป เขาอาจจะตกใจหรือว่าเสียขวัญ แต่ตอนนี้เนี่ยจากที่น้องตอบมาเนี่ยความรู้สึกตำรวจเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปแล้วครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาเลยมองในสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้ว่าคริสเตียนโรเมโรเด็กอายุ 8 ขวบคนนี้ อาจจะเป็นคนที่ลงมือ ฆ่าพ่อและก็เพื่อน คุณทิโมธีนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับ คุณตำรวจได้บอกว่าสมมติฐานนี้เนี่ยเป็นไปได้น้อยมากๆ เพราะโอกาสเนี่ยมันต่ำมากๆครับ ที่เด็กอายุ 8 ขวบจะไปลงมือ ยิงผู้ใหญ่ถึง 2 คนนะครับ ยิงแบบเข้าเป้าได้หมดเลย แต่ในการเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนเนี่ยต่อให้มีโอกาสเพียงน้อยนิด เขาก็ปล่อยผ่านไม่ได้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจเนี่ยเขาก็ได้ใช้นักจิตวิทยานะครับ ถามคำถามจิตวิทยากับน้องไปเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามครับ หลังจากที่สืบสวนสอบสวนกันนานมากๆ และในที่สุดก็มีสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับ น้องคริสเตียน เด็ก8ขวบคนนี้ได้พูดออกมาว่า ผมคิดว่าผมเป็นคนยิงพ่อจริงๆครับ นี่คือสิ่งที่น้องพูดออกมา ท่ามกลางความเงียบในห้องสืบสวน แม้เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิด และไม่มีใครคาดหวัง น้องคริสเตียนก็ได้บอกว่า น้องคริสเตียนได้ใช้ปืนไรเฟิล.22 สังหารทั้งสองคน ด้วยมือของน้องเองครับ เหตุผลเนี่ยก็เพราะว่าตัวน้องคริสเตียนเนี่ยมีปัญหากับคุณพ่ออยู่ตลอดเวลาครับ ในคืนที่เกิดเหตุครับ คุณพ่อวินเซนต์ได้ตบหน้าของน้องคริสเตียนอย่างรุนแรงด้วยเหตุผลเพียงเพราะว่าน้องเนี่ยไม่สามารถนำเอกสารการเรียนจากที่โรงเรียนกลับมาที่บ้านได้ คริสเตียนยอมรับเลยครับว่าตอนที่เขาโดนตบหน้าเนี่ยเขาโกรธมากๆ เขาเลยตัดสินใจเดินไปหยิบปืน และสังหารคุณพ่อที่กำลังเดินขึ้นบันไดไปบนชั้น2ครับ แล้วก็ยิงคุณพ่อจากด้านหลัง จนคุณพ่อล้มลงครับ โดยกระสุนนัดแรกเนี่ยน้องคริสเตียนบอกว่าเขายิงโดนศีรษะคุณพ่ออย่างพอดิบพอดีครับ และเมื่อเห็นคุณพ่อล้มลง คริสเตียนก็เลยเดินเข้าไป และยิงคุณพ่อซ้ำบริเวณหน้าอกครับ ในตอนนั้นเนี่ยคุณทิโมธีเพื่อนของคุณพ่อเนี่ยเขากำลังคุยโทรศัพท์อยู่นอกบ้านครับ คริสเตียนเนี่ยเขาก็รอจังหวะครับ รอจังหวะให้คุณทิโมธีเนี่ยเดินเข้ามาในบ้าน และเมื่อคุณทิโมธีเดินกลับเข้ามาในบ้าน น้องคริสเตียนเขาก็เล็งปืนรอไว้แล้วครับ แล้วน้องก็เหนี่ยวไกปลิดชีวิตเหยื่อรายที่2ครับ นัดแรกเนี่ยเข้าที่ศีรษะอย่างจังครับ ส่วนนัดที่2เนี่ยยิงตรงกลางหน้าอก เมื่อมั่นใจว่าทั้งสองคนเสียชีวิตแล้ว เมื่อน้องคริสเตียนมั่นใจว่าได้สังหารคนทั้งคู่ไปแล้ว น้องคริสเตียนก็นั่งใจเย็นอยู่ในบ้านราวๆครึ่งชั่วโมงครับ ก่อนที่จะทำการแกล้งวิ่งไปขอความช่วยเหลือกับเพื่อนบ้านครับ ให้เพื่อนบ้านเนี่ยช่วยแจ้งนายวันวันตามที่ผมเล่าไปเมื่อตอนต้นเรื่องนั่นเอง และนี่คือคำรับสารภาพของเด็กอายุเพียงแค่ 8 ขวบเองครับเพื่อนๆ สิ่งนี้ทำให้ตำรวจและนักจิตวิทยาใช้คำว่าตกตะลึงได้เลยครับ และสิ่งนี้ทำให้คนในชุมชน ตกตะลึงมากๆครับ ว่าน้องคริสเตียนอายุ 8 ขวบที่ไร้เดียงสา จะได้ทำการสิ่งที่โหดเหี้ยมขนาดนี้ครับ ทุกคนต่างสงสัยครับว่าอะไรคือปมเหตุที่ทำให้น้องคริสเตียนกระทำการได้โหดเหี้ยมขนาดนี้ มันน่าจะมีอะไรที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี้ เด็ก 8 ขวบคนนี้จะสังหารผู้ใหญ่ตั้งสองคนได้จริงๆหรอ สื่ออะไรที่รุนแรงชักนำให้เขา ก่อเหตุหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่สื่อมวลชนและคนละแวกนั้นตั้งคำถามกันครับ เพื่อกระตุ้นให้คุณตำรวจเนี่ยเขาหาแรงจูงใจว่าทำไมเด็กอายุ 8 ขวบถึงทำการได้แบบนี้ ดังนั้นพอสื่อมวลชนตั้งคำถามแบบนี้เนี่ยตำรวจเขาก็เลยหาแรงจูงใจครับ โดยปกติแล้วครับเด็กๆเนี่ยจะไม่ค่อยแสดงพฤติกรรมที่ก้าวร้าวออกมา หรือว่าโกรธจัดถึงขั้นฆ่าพ่อแล้วก็แม่นะครับ หรือว่ามันมีเหตุการณ์ที่ว่าลูกไปฆ่าพ่อจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเกิดกับเด็กอายุวัยเท่าๆนี้นะครับ แต่มักจะเกิดจากลูกที่เป็นวัยรุ่นแล้วซะมากกว่า ดังนั้นเนี่ยตำรวจเขาก็เลยอยากจะรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของคดีนี้ครับ และหนึ่งในคนที่ให้เบาะแสและก็ข้อมูลเกี่ยวกับคดีนี้ได้ดีที่สุด นั่นก็คือคุณย่าของคริสเตียนนะครับ นั่นก็คือ ริสโรเมโรหรือว่าถ้าพูดอีกนัยหนึ่งก็คือเป็นคุณย่าของคริสเตียน และก็เป็นคุณแม่ของวินเซนต์นั่นเองครับริสเนี่ยหลังจากที่เธอรู้เกี่ยวกับการจับกุมหลานชายของตัวเองที่สังหารพ่อเนี่ยริสเนี่ยรีบมาที่สถานีตำรวจทันทีครับริสเนี่ยได้บอกว่าเอาจริงๆเนี่ยเขารู้เลยครับว่า เหตุการณ์ที่ลูกฆ่าพ่อเนี่ยอาจจะเกิดได้ไม่วันใดก็วันหนึ่งครับ นั่นก็เพราะคริสเตียนหลานของเธอเนี่ยต้องอยู่ภายใต้ความรุนแรง ของวินเซนต์มาอยู่ตั้งแต่เด็กๆครับ มันเป็นความรุนแรงที่ไม่ใช่ธรรมดาครับ มันเป็นความรุนแรงชนิดที่โหดร้ายที่เด็กคนหนึ่งไม่ควรจะเจอเลยครับ หลายครั้งครับที่คริสเตียนเนี่ยหนีออกจากบ้านครับ แล้วก็หนีมาอยู่กับเธอที่เป็นคุณย่านี่แหละครับ เพียงเพื่อให้คุณย่าเนี่ยนอนกอดเขาทั้งคืน ริสเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยเข้าใจหัวอกของหลานของเขาเป็นอย่างมาก ว่าหลานของเขาเนี่ยต้องเจอกับความเจ็บปวดขนาดไหน ถ้าจะมีเด็ก8ขวบสักคนหนึ่งที่สังหารคุณพ่อ ก็คงจะเป็นหลานของเขานี่แหละครับ อย่างไรก็ตาม ได้มีข้อมูลจากญาติคนหนึ่งคริสเตียนเนี่ยได้ออกไปล่าสัตว์กับคุณพ่อเป็นประจำครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่น้องใช้ปืนเป็น ก็เป็นเพราะคุณพ่อนี่แหละครับที่เป็นคนสอน จึงเชื่อได้เลยครับว่าคริสเตียนใช้ปืนสังหารผู้ใหญ่2คนได้อย่างแม่นยำได้ มันเกิดจากประสบการณ์ที่ได้ออกไปล่าสัตว์กับคุณพ่อนั่นเองครับ แม้ตำรวจจะรู้แล้วนะครับว่าน้องคริสเตียนเนี่ยใช้ปืนเป็น และก็รู้ว่าน้องคริสเตียนเนี่ยได้รับความรุนแรงจากคุณพ่อ แต่ตำรวจเนี่ยยังอยากได้ข้อมูลที่มันมากกว่านั้นครับ ตำรวจเนี่ยก็ได้ลองเข้าไปในบ้านที่เกิดคดีฆาตกรรมนี่แหละครับ เข้าไปหาหลักฐานของความรุนแรงอื่นๆ ที่อาจจะเจอเพิ่มเติมอีกก็ได้ และในที่สุดเขาก็ได้ไปเจอหลักฐานชิ้นหนึ่งครับ ซึ่งมันเป็นหลักฐานสำคัญ และเชื่อได้เลยครับว่านี่คือแรงจูงใจในการก่อคดีในครั้งนี้ สิ่งนั้นก็คือ ไดอารี่ของน้องคริสเตียนครับ สิ่งที่ไดอารี่ทั่วไปที่คนปกติเขียนก็จะประกอบไปด้วย วันนี้ทำอะไรมาบ้าง วันนี้กินข้าวกับอะไร หรือว่าวันนี้ไปเที่ยวที่ไหนใช่ไหมครับ แต่ไดอารี่ของน้องคริสเตียนน้องจะบันทึกทุกครั้งที่โดนทำร้ายครับ ไม่ว่าจะถูกทุบ ถูกตี ถูกฟาด น้องเขาบันทึกไว้หมดเลย โดยเฉพาะ โดนตบหน้าครับ มันเป็นสิ่งที่น้องคริสเตียนเนี่ยเจ็บปวดมากที่สุด และโดนกระทำบ่อยที่สุดครับ แม้ว่าจะเป็นความผิดเล็กๆ อย่างการลืมเอาเอกสารการเรียนกลับมาที่บ้าน และที่น่าตกใจก็คือ น้องคริสเตียน เขานับจำนวนครั้งไว้ด้วยครับ เขานับมาหมดเลยครับ ว่าเขาโดนตบหน้ามาแล้วกี่ครั้งบ้าง วันนี้โดนตบ1ครั้ง เขาก็จดครับ วันนี้โดนตบ2ครั้ง เขาก็จดครับ และบรรทัดสุดท้าย น้องคริสเตียนเขาก็ได้จดบันทึกไว้ว่า การตบครั้งที่ 1,000 คือการตบครั้งสุดท้ายครับ สิ่งนี้ทำให้ตำรวจเดาได้ไม่ยากครับ ว่าคืนที่เกิดเหตุคุณพ่อวินเซนต์น่าจะได้ทำการตบน้อง และก็เป็นไปตามที่น้องคริสเตียนเขาพูดเอาไว้ครับ ว่าการตบครั้งที่ 1,000 คือการตบครั้งสุดท้าย ดังนั้นจากคำรับสารภาพและก็หลักฐานทั้งหมด คริสเตียนโรเมโรถูกนำตัวขึ้นมาบนศาลเพื่อพิจารณาคดี โดยมีการเสนอด้วยนะครับว่าให้พิจารณาโทษน้องเนี่ยเหมือนผู้ใหญ่ด้วยครับ เนื่องจากบางคนเนี่ยเขาก็มองว่าเป็นการกระทำที่เหี้ยมโหดมากๆ อย่างไรก็ตามครับ นักจิตวิทยาเนี่ยเขาก็ได้ประเมินมาแล้วว่าน้องเนี่ยยังขาดวุฒิภาวะในการคิดที่จำเป็นต่อการเป็นผู้ใหญ่ครับ ดังนั้นการพิจารณาโทษของน้องแบบผู้ใหญ่ก็ถูกปัดตกลงไปครับ ก็เลยต้องพิจารณาโทษน้องแบบผู้เยาว์แทนครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไม่ได้ส่งฟ้องในคดีฆาตกรรมคุณวินเซนต์หรือคุณพ่อนั่นเองครับ แต่ว่าส่งฟ้องในคดีฆาตกรรมทิโมธีเพื่อนของคุณพ่อเท่านั้น ซึ่งตำรวจเนี่ยเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งตรงนี้เสกก็หาข้อมูลแล้วนะครับ ว่าทำไมถึงไม่ส่งฟ้องในคดีฆาตกรรมพ่อของตัวเอง อาจจะด้วยน้องนะครับโดนกระทำมาอย่างยาวนาน โดยโทษที่น้องคริสเตียนโรเมโรจะได้รับนะครับ น้องจะต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำเยาวชน จนครบอายุ 18 ก็คือตอนนี้น้องอายุ 8 ขวบ และน้องเข้าไปอยู่ในนั้นอีก 10 ปี น้องก็จะพ้นโทษออกมาครับ เนื่องจากคดีนี้เนี่ยนะครับเกิดมานานแล้ว ตอนนี้น้องก็เลยได้ออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่น้องออกมาแล้วเนี่ยก็ยังมีการเรียกตัวน้องไปเพื่อประเมินเป็นระยะระยะ และนี่ก็คือฆาตกรที่ได้รับฉายาว่าเป็นฆาตกรที่อายุน้อยที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกาครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ และถ้าหากอยากจะให้ผมปรับปรุงตรงไหนก็สามารถบอกได้เลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ ขอบคุณครับ คดีลับเสกเล่าตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ฝากกดใจแล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ